สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์ วี ไอ พี นะคะ กับดาวโจนส์เช้าเนาะ สิบห้ากับสิบหก พฤศจิกายน หกห้า นะคะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ สำหรับดาวโจนส์ วี ไอ พี ตัวเด่นคือ สามกับหก แปดกับหนึ่ง สามศูนย์ สามหนึ่ง สามห้า สามหก สามแปด หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม หกหก หกแปด สามหกหนึ่ง หนึ่ง หกหนึ่งแปด หนึ่งแปดสาม สามแปดห้า หกแปดสาม เนาะ จับคู่ก็สามหกหกสาม สามหนึ่งหนึ่งสาม สามแปดแปดสาม แปดหกหกแปด หกหนึ่งหนึ่งหก เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปเป็นดาวโจนส์เช้า สิบหก เด่นศูนย์กับแปด สี่กับหกนะคะ ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์แปด แปดศูนย์ แปดสอง แปดสี่ แปดหก แปดแปด สามตัวก็ศูนย์แปดแปด สองศูนย์ศูนย์ หกแปดศูนย์ สี่หกแปด จับคู่ก็ศูนย์แปดแปดศูนย์ ศูนย์สี่สี่ศูนย์ ศูนย์หกหกศูนย์ แปดหกหกแปด ถ้าจะให้ดีก็เอาสองมาใส่เด้อ สี่หกแปด สองศูนย์แปด สองแปดหก สองสี่หก ให้เอาสองมาใส่เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ อย่าลืม เลขคุณมาตรงกันก็คือแปดกับหกนะคะ ต่างกันก็คือสามกับหนึ่ง ศูนย์กับสี่เนาะ ก็สามหกศูนย์ สามหกหนึ่ง สามหกแปด แปดหกสี่ แปดหกหนึ่ง แปดหกศูนย์ จับไปอย่างนี้ก็ได้เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ